Thai GL จะ
Thai GL จะ react ได้ยัง
react ได้ยังวู้ มาแล้วค่ะสำหรับ Official Trailer Us รักของเราฮะ
Us
มีใครรออยู่บ้างสำหรับ Emi bonnie เนาะ
ใช่
มีคนบอกว่ามาเร็ว แต่จริงๆแล้วถ้านับจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เรื่องเนี้ยเป็น list ของปี 2024
ใช่ไหมพี่จำได้ว่า
ใช่ ประกาศตั้งแต่ปลายปี 2023 แล้วก็เป็น list ของ
อืม
2024 แต่ว่าได้ดูกันต้น 2025
น่าจะบ่มเพาะแล้วก็ทำให้แบบ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเพราะว่าเราเพิ่งดูพลูโตจบไปแล้ว Us ก็มาต่อเลยซึ่งเป็นสล็อต
มีอะไรเปล่าเนาะ อืม อืม
วันเสาร์ สองทุ่มครึ่งเหมือนกันด้วย
ต่อเลย
ใช่
อืม
งั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
การเคี้ยวของแข็งๆก่อนล่ะ จากนี้ถ้ามีเวลา
อืมสวยอ่ะ
อย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ
เออดูดิขนาดแบบคุมหมดเลยไว้
อืม อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
แล้วถ้ารักแวะมา รักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ
ล็อกหมอเหรอลูก
อืม
ล็อกหมอหรือรักหมอ
เฮ้ย รัก
อ๋อ
จะไปหาหมอฟันอยู่แล้วอมลูกอมทำไมวะเดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอก
อ่ะ
โดนด่าก็ดีจะได้มีเรื่องคุย
มันเป็นแบบว่าผู้หญิงด่าว่าผู้หญิงรักเหรอลูกหนูมันเก่ามากนะ
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ
ก็รักชอบเวลาพี่แพมดุ
พิลึกคนนะเราชอบเหรอเวลาโดนดุอะ
ทะลุหมวกมากบอกตรง
รักรู้จักแพมด้วยเหรอ
ถูก
แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม
เออ อืม
โอ้แต่เราชอบเลยค่ะ
ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
หนูสาวฟันผุ
รักมีของใจพี่แพม
อุ้ยน่ารัก
เอ้ย
พี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ
แพมก็ชอบรูปที่รักวาดมากเลยนะ ช่วยพี่วาดรูปให้อีกหน่อยนะ
เออก็ได้
อืม
ขอบใจนะน้องรัก
พี่ ฝากนี่ไปให้พี่กวีหน่อยสิ ขอบคุณที่วาดรูปให้ตลอดนะคะ
อยู่ดีกูก็กลายเป็นคนกลาง
พี่แพมชอบรูปที่พี่กวีวาดมากเลยเหรอคะ
เออ
มันคือความสุขของพี่ในช่วงนี้เลยแหละ
โอ้
รักบอกพี่หน่อยสิ
อุ้ยเพลง
พี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม
หืม
พี่กวีเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ
เพลง
หรือว่าพี่สารภาพกับแพมไปเลยดีไหมอะ
ใจเย็น
สารภาพตอนนี้เนี่ยนะ
เออ
ไม่ได้
จริง
เรามักซ่อนใครบางคนไว้ใน playlist ที่เราชอบฟังของรักอะมีไหม คนที่รักซ่อนอยู่ในเพลง
เลสเบี้ยนนะ
ทั้งหมดนี่
ซ่อนคนไว้ในเพลงเนี่ย
รักเป็นคนวาดเหรอ ไอความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไรอะแพม
เราขอโทษ
แต่เขา
เราขอโทษนะพี่แพม
เฉลยใน teaser ไปเลย
ที่เราโกหก
เออ
แต่เราชอบพี่แพม
เออจริง โอ้
ว้าย
คนที่ซ่อนอยู่ในเพลงนี้ปะ
เมาปะหน้าแดงอ่ะ
ใช่เพราะเสียงที่เขาพูดเมื่อกี้แบบ
เย็นนี้รักขอไปส่งพี่แพมที่บ้านได้ไหมคะ ถ้าเป็นคุณแพมเดทแรกจับมือหรือจูบคะ
จูบค่ะ
อื้อหือ
ว้าย
อย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริงๆใช่ไหม
อุ้ยเมื่อกี้เล่นกีตาร์ด้วยอ่ะ
อุ้ยน้องมีมา concentrate คนละอย่าง <laughs> ชอบอะ
พี่ชอบดวงตาของรักจัง
ตาพี่แพมก็สวยค่ะ
โอ้
โอ้ย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ที่จริง พี่รู้มาตลอดแหละว่าแพมไม่ได้รู้สึก เหมือนที่พี่รู้สึก
อะไรที่มันพังแล้ว บางครั้งเราก็แค่ต้องซ่อมค่ะ ไม่จำเป็นต้องทิ้งหรือทำลาย
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไปรักกับคนในครอบครัวของเรา
เข้าโซนดราม่า
คนที่เรารัก
ทั้งสองคนจะทำไงล่ะครับ
ไปรักกับคน
พี่แพมไม่คิดว่าที่เรารู้สึกกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดบ้างเหรอ
แต่พี่ไม่คิดแบบนั้นนะ รักคือสิ่งดีๆที่เข้ามา
อุ้ย
อุ๊ยสวยอ่ะ
ในชีวิตพี่นะ
สวยทั้งคนสวยทั้งโล
ใช่ไหม ใจจะตาย
เราสองคน หนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหม
อืม
เรื่องนี้โลเขาอลังการอยู่นะ
ทำไมอุ้ย
ถ้ารักรู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีให้กันตอนนี้เป็นเรื่องผิด
เพลง มาอีกอันนึงวะ
เพลงเดียวกันปะ
และอยากจะยุติเรื่องของเรา
แต่เมื่อกี้เหมือนผู้ชายเราอะ
พี่ยอมรับได้นะ
ไม่รู้
เพลงคู่วะไอ้ นี่เพลงคู่
อ๋
พี่ตัดสินใจ
หมายถึงว่า
อ
แล้วพี่จะไม่หลอกตัวเอง
ร้องสองคน โอ
พี่รักรัก
โอ
้ย
้
หวานกว่าแตงโมอีก พี่อยากใช้ชีวิตกับรัก
แตงโมมันจะเขียวนอกแดงในนะลูก
ตื่นได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
อ่า
ว้ายอุ้ยเขาจูบกันเยอะอยู่นะเอาดี
ใน teaser นี่กี่รอบ
ติดตามชม Us รักของเรา ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก
เออ อ่า
18 มกราคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทาง GMMTV Official
ย้อนหลัง YouTube ค่ะ เลิศมา
ว้าว
เลิศอยู่นะเลิศอยู่นะอ่ะ
แล้วมันเป็น signature ว่าทุกเรื่องถ้าเกิดพวกแกอยู่กันสองคนเนี่ยมันจะดีมากแต่
เออ อ้าว ถ้ามีคนอื่นเมื่อไหร่
เออในโลกที่อยู่ด้วยกันสองคนมันคือแบบ
อ่ะ โอเค อ่ะโอเคสำหรับ Us รักของเราเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
on air วันเสาร์นะคะ สองทุ่มครึ่งเริ่มตอนแรก 18 มกรา GMM 25แล้วก็ย้อนหลังทาง GMM เขาเรียกอะไรนะ YouTube GMM Official ก็คือไม่ต้องโหลดแอปละ
YouTube Official เลยอืม อ่า
ก็คือดูผ่าน YouTube ได้เลยเออ
วนดูได้เลย
อ่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องของวันเสาร์แต่ที่ไม่ต้องนอนดึก
อืม เออจริง
<laughs> โอเคมาอ่ะดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
มวลเนาะพี่ว่าเขามีการเกลี่ยสีที่แบบดูนัวนัว
อือหือ
มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยเหมือนความสัมพันธ์
อ่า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 
เออดูหลักแต่ว่าหลักๆคือ Emi สวยมากสวย
สวยมากสวยทะลุไอ้หมวกอันนั้นน่ะ
ใช่ คือแบบโหพี่หมอแพม เออคือแบบไม่น่าล่ะน้องถึงแบบว่าอยากจะเจออยากล็อกหมอไว้กินลูกอมให้ฟันผุจะได้มาเจอถ้ารักมาจะเจอพี่แพมไหมื
เออ อ ม
เจอค่ะเจอพี่ชายตัวเองค่ะ ดันมาชอบ
อื
เอาอีกแล้วความสัมพันธ์
มชอบอืมชอบคนเดียวกันน่ะ
นี่เธอพูโตก็พี่น้องชอบผู้หญิงคนเดียวกันเรื่องนี้ก็ผู้หญิง
ก็อีกอะไรเงี้ยก็อาจจะมีตรงนี้ที่อาจจะรู้สึกว่า
แต่เป็นคอนฟ lict ใหญ่นะเพราะว่าเราก็ชอบแล้วพี่ชายเราชอบและเราต้องมาช่วยพี่เรา
ใช่
จีบผู้หญิงที่เราก็ชอบอีก
อืม ใช่แต่หนูรู้สึกว่าหนูมีความรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกก็ได้อ่ะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีแค่เรื่องเนี้ยมันเหมือน
อืม
teaser มาเล่าไปหมดแล้วอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ว่าใคร
ว่าเดี๋ยว ว่าเดี๋ยวอ่ะน้องชอบเสร็จแล้วพี่มาชอบเสร็จแล้วเดี๋ยวอ่ะรู้ความจริง
อ่า น้องเมาบอกความจริงแล้วเขาก็ในโลกของคนสองคนที่เขารักกันเออ
เออแล้วก็ อยากจะหนีกันไปแล้วพี่ก็มาอ่ะอันนี้มันกลายเป็นว่าอันนี้คือจบเรื่องแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่า
แล้วพี่ เออ ดีเทล
ใช่แล้วพ่วงกับเรื่องนี้ก็คือทีมของพี่ฝนนะคะพ่วงกับ 23.5
อืมพี่สาม
หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราได้เห็นใน teaser นี้เนาะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัว
น่าจะ
pilot ละกันอย่าง
อืม
pilot อ่ะเขาจะมีการใช้เกรดสีแบบส้มๆหน่อยมีความเป็นแบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรถ้าเขาเปรียบเป็นแบบหนังว่องอะไรเงี้ยที่เขาจะพูดกันนะตอนนั้นนะ
อ๋ออือหืออือหือ
อันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความเป็น เขาเรียกอะไรอะแบบ
มันโทนน้ำตาลแต่ดูอุ่นๆ
เป็น daily life มากขึ้นไหมคะดูเป็นชีวิตจริงมากขึ้น
แบบ อ่า เออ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 ใช่
เนาะ ใช่ใช่แล้วก็จะมีนอกจากตัว Emi bonnie เนี่ยเอ้ยอันเนี้ยเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเขามีความไม่ได้ fix โพ ขนาดนั้นอะ
ซึ่ง พี่ว่า GMM เริ่มมาแบบว่าทางนี้แล้วนะเริ่มไม่มีการ
อ่า
fix โพแล้วว่าเมะเทะหรืออะไรก็ปล่อยให้ตัวละครไหลไป
ถูกถูก ใช่เพราะงั้นอันนี้ห้ามถามนะคะใครไม่ใครเค
อ่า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 
ใครซ้ายใครขวาอันนี้จะรู้สึกได้เลยว่าแบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะ fix เลยอะ
อืมอืมอืม
อาจจะเป็น feel แบบ
ก็สวยๆทั้งคู่
แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนชอบแล้วกันคือแล้วแต่
ถ้าเมะเทะมันจะรวมเป็นอะไรเฟะ <laughs> เซะเซะเออเซะเออเซะเหรอ
เซะเซเออเซ เซ something มันจะมีคำที่อยู่ตรงกลางอยู่
อ๋อเหรอใครพิมพ์บอกพี่หน่อยนะเออพี่อยากรู้น่าจะเป็นเรื่องนี้
เออใช่ก็ตะก็แล้วแต่ใครชิมใครชอบโพไหนก็แล้วแต่
อีกหนึ่งเรื่องเออ อืม อ่ะก็แล้วแต่ได้หมดเนอะ
ใช่ อ่าพูดเรื่องเคมีบ้าง Emi bonnie เป็นยังไงอ่าพี่ส้ม
อืม คือด้วยความที่ไม่เคยเห็นทั้งคือพี่ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยทำไมดูไหลลื่นอาจจะเพราะเนี่ยที่ว่าบ่มกันมา
อ่า อ่าฮะ
เหมือนถ้าเป็นวายเป็นจิคือแบบเขาบ่มเขาเวิร์กช็อปอะไรกันมาทำให้แบบดูเฮ้ยเหมือน
เออ
feel
<laughs> คุณรูปอย่างเงี้ยเหรอคือเข้ากันไปแล้วเออ
เออ เออใช่ ม่วนจอยเข้ากันได้ด
ดู
ี
น่ารักเนาะดูเข้ากัน่ดีเลยแหละ
ใช จริงๆเหมือนลึกๆข้างในก็คือก็ชอบกันแต่แบบตะโกนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเออมันก็จะมีมวลพวกนั้น
แต่มันมีมวลตลอดเวลาเออ อะไรที่แปลกๆความเออความเป็นพี่แพมก็จะมีความแข็งแข็งหน่อยเวลาแบบ
อ่าดูเย็นชาบ้านแรก
เออ แต่จังหวะที่เขาได้ชิมแตงโม
ๆกรุบกริบอะไรกันแล้วนั้น
เออว่าแตงโมก็เลยไม่หวานไปเลยพอชิมปากเธอบอกเธอก็คือแบบน้องหันไปแล้วก็เอาน้ำตาลอะ ไอซิ่งโรยเว้ยน้องปากขาว
เออ จากผลไม้อยู่ดีๆก็เป็นของหวาน
เออแล้วแบบว่าถ้าเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเมื่อ
อือหือ
เออแล้วพอดูจาก teaser เมื่อกี้คือเอาไปเอามาพี่แพมรู้สึกกับแบบจะมีความรู้สึกกับ น้องรักอะค่อนข้างเยอะที่แบบอยากหนีไปด้วยกันเลยไหม
เออจริงๆมันดูเป็นอะไรที่เหมือนตะโกนด้วย
แต่น้องรักด้วยความ
inner อย่างบอกไม่ถูกอ่ะ
ข้างในเออข้างใน
มันดูแบบคำพูดน่ะน้อย
อืม
คำพูดน้อยเหมือนจะเป็นที่การกระทำสายตาซะส่วนใหญ่สำหรับคู่นี้เนาะมันดูเหมือน
อ่าใช่
push ออกมาจากข้างใน
ใช่แต่ด้วยความอย่างของน้องรักใช่ไหมก็จะมีเรื่องพี่ชายเขาอีกไงคือเขาตะโกนมากไม่ได้แล้วเขารู้สึกผิดในด้วยเพราะว่าเขาช่วยเรื่องนี้แล้วก็มารู้ที่หลังมารู้ความจริงด้วยว่าคนที่วาดรูปอ้าวคือรักอย่างที่ว่าเขาเฉลยในนี้แล้วเนาะว่าแบบ
อ่า อืม อ่า เออ ใช่
อ้าวแล้วสรุปคือเราสองคนรักกันแล้วก็
เออ
ฟังเพลงลง playlist playlist เลสเบี้ยนใช่ไหม
แล้วมันจะยัง ไงต่อ
playlist เลสเบี้ยน
<laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าอะไร sapphic ชอบ
ชอบอันนี้ใช่ไหม
เวลา sapphic มีความรักชอบแบบสร้าง playlist แล้วก็เอาคนไว้ในนั้น
อ่า
พี่แพม
พี่แพมก็ตะ
คุณมีเชื้อ
อันนี้พี่แพมตะโกน พี่แพมตะโกนอยู่ว่า
เออ
แซฟฟิกค่ะหนูพี่แซฟฟิกจะมาชงอะไรกับพี่อะไรเออ
เออ ที่อยู่คาดอยู่กับบนหัวเลยเออ
โอ้ยแต่เรื่องนี้มี วิวกับมิมด้วย
วิวกับมิมอ่ะก่อนที่จะไปเกิร์ลรูสก็อาจจะมีในเรื่องนี้ให้ชิมกันก่อนเมื่อกี้วิวก็ดูเท่นะดูแบบดูเป็นที่ปรึกษาของทุกคนอะไรเงี้ย่
มีแวะเออ เออ ใช แล้วก็น่าจะเป็นแก๊งเดียวกับพี่ชายของหลักป้าที่เขาไม่มานั่งมาถามว่าถ้าเกิดว่า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
พี่น้องแบบชอบเออื
อ ม
จะยังไงอะไรเงี้ย
เออซึ่งอันนี้ดูแล้วนอกจากประเด็นเรื่องของที่พี่น้องชอบคนเดียวกันอะ
เออ อืม
กับการที่พี่แพมเป็นหมอฟัน
อืม
เรื่องอื่นเหมือนจะไม่ได้ตรงกับในนิยายสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่า
อยู่ละช่องเนี้ยบอกตรงๆคุณอ่านนิยายก็ไม่มีผลค่ะ
<laughs> เพราะงั้นก็เลยคิดว่าเอองั้นเราก็ปล่อยใจจอยกับการดูเรื่องนี้ไป่เลยแล้วกันอะไรเงี้ย
ใช ก็แค่รู้โครงมา
ใช่ขอแค่อย่างเดียวคือไม่อยากให้แบบ พี่แพมกับกวีแบบคบกันไปแล้วอะ แล้วค่อย
อ๋อให้อยู่ช่วง
เออไม่อยากให้มันมีเรื่องของการนอกใจเกิดขึ้นละกันพูดอย่างนี้ละกันก็อยากให้เป็นแบบอ่ะถ้าชอบเหมือนกันแล้วแบบ
สะพาน อ๋อเออเออเออ
เลิกกันก่อนแล้วค่อยมาไอ้นี่
เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นแบบช่วงที่กำลังศึกษาดูใจแต่ยังไม่ได้ตกลงมันก็ยังมันยังมีชื่อ
อ่า อ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะในการชูสนะ
ใช่เออแต่ถ้าตกลงไปแล้วเนี่ยแล้วโอ้โหมัน
ใช่ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออในเรื่องนี้
เออเนาะ หวังไว้หวังไว้
ว่าขอแวะพูดเรื่องเพลงนิดนึงเพราะว่าบางคนบอกว่าเพลงเนี่ยได้ยินครั้งแรกก็คือติดหูเลยอย่างแฟนหนูอะดูอันเนี้ยวนเพื่อฟังเพลง
อืม อืม อ๋อเหรอ่
<laughs> ใช เขาบอกว่า
ถ้างั้น OST ต้องมีแล้วนะต้องมีแบบหลายๆเพลงวะ
ใช่เขาบอกว่าเพลงเพราะมากใช่แล้วหนูคิดว่าคือตอนแรกอะเสียงแวบแรกที่เนี่ยเป็นเสียงผู้ชายใช่ไหม
เออ
แล้วหนูคิดเองนะ
อ่าฮะ
เหมือนเสียงพี่ซินซิงคูล่า
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่า
ว้าวเลย
คำแรกที่ฟังมันมีความเป็นพี่ซินมากอะ
อือหือ
แล้วเราเสียงที่สองคิดว่าอาจจะเป็น Emi เอง
ใช่เพราะว่าจำได้ว่าหนูบอกว่า Emi ร้องเพลงเพราะมาก
ใช่ Emi ร้องเพลงเพราะมากก็เลยคิดว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่แบบร้องร้องสองคน
อ่า
แล้วก็คิดว่าอาจจะมีเพลงมากกว่านี้ด้วยแต่ใดๆคือเพลงเพราะมากแล้วก็เหมือนความหมายดีด้วย
ก็ถ้าเพราะขนาดนี้ก็อย่ามีแค่หนึ่งเลยค่ะ
ได้ ขอขั้นต่ำสามค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ยแล้วมี playlist เอยมีกีตาร์เอยมีอะไรเอย
เออ ถูกเออเออใช่น้องร้องเพลงเล่นกีตาร์ด้วยเมื่อกี
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
้ ขั้นต่ำห้าค่ะ
OST ต้องมา
เดี๋ยวนี้ขอมาตรฐานใหม่
ใช่โอ้ย
สำหรับ GMM นะคะขอสตาร์ทที่ห้าเพลงเท่านั้น
อืม
ไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดัน
โอเค ก็จะเป็นยังไงก็รอดู เอาเป็นว่าเพลงนี้เพลงเพราะมากๆ ใครที่แบบ
อืม
ใครยังไม่ฟังก็ไปฟังกันอีกรอบ เปิดฟังอีกรอบ
วน
โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถือเป็นเรื่องแรกของปีนี้เลยที่จะได้ดูนะคะ
อ่าใช่
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงทั้งตัวเรื่องของแฟนนิยาย แล้วก็แฟนซีรีส์ของ GMM ที่รอเรื่องนี้กันอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยค่ะ ส่วนของการจะทำ react ไหมนั้น เดี๋ยวให้คำตอบอีกทีแล้วกันเชื่อว่ามีคน่ถามแน่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตอบในตอนนี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเราทำเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีหนึ่งนะ
ใช ใช่
โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย